ผม นี่ ฟักทองสวนแม่ยายนะครับ ยังใหญ่เลยครับผมดู แม่ว่ามันจะมันไหม
มันฟักทองมันจะมันได้ไงล่ะทิว
ผมถามว่ามันจะมันไหม
มันจะมันได้ไงแล้วมันเป็นฟักทอง
มันจะมันไหมมันไหม
เอ๊ะ ทิวยังไงวะพูดไม่รู้เรื่องมันจะมัน ก็บอกมันเป็นฟักทองมันนะไม่ได้ปลูก
มันจะมันอร่อยไหมมันแบบนัวไหม
อ๋อนัว
เออ นี่ อันนี้นะครับ ขอถาม FC นะครับ ว่าเคยเห็นหรือเปล่าครับฟักทองอย่างนี้ครับบ้านทิวเรียกฟักทองกระโถนนะครับ และแม่ยายก็ปลูกได้แล้วทุกคนเพราะปลูกยากมาก อันนี้คือฟักทองกระโถนนะครับ อันนี้คือฟักทองนะแม่
เขียว
ฟักทองนะ
ฟักทองกับฟักทองเขียวเนี่ยมันเป็นพันธุ์เขียว
ฟักทองธรรมดาที่เห็นทั่วไป
เออมันเป็นพันธุ์เขียว
อันนี้ฟักทองกระโถนนะครับ ประเทศใดภูมิภาคใดเรียกว่าอะไรคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผม ได้มีแม่ว่าจะมันไหม
โอ้โหสุดยอด
ฟักทองกระโถน้ำมัน
ฟักทองกระโถนบอกเลยมันมาก
ยอดและโดยเฉพาะช่วงนี้นะไม่มีเม็ดเลยมันจะมีเนื้อทั้งนั้นเลยมีเม็ดอยู่ข้างล่างช่วงนี้เองหน่อยเดียว
ไง โอ้โหใหญ่มาก ไป
เนื้อจะตันมาก
เอาไปผัดไป
นี่คือผลผลิตของแม่ยายใช่ไหม
ใช่
ใช่แต่เก็บไปมั่งแล้วนะเดี๋ยวรอคิวเก็บเพราะเขาสั่งฟักทองงาน
อ๋อ รอคิวด้ว
นี
ยมีคิวด้วย
่ แม่อันนี้ไปทำอะไรกิน
เขาสั่งงาน จะบวช
บวชผัดต้มได้หมด
ใช่ได้ทุกอย่าง
แกง
ไป